ไก่เอ้ยไก่น้อยไก่ใหญ่ไก่วัดโป่งชัย อยู่ร่วมกัน เป็นฝูงใหญ่ๆ ไก่วัดโป่งชัย แจ้ห่มลำปาง เช้าของวันใหม่ เจ้าเหมียวเจ้าไก่ ออกมาเดินเล่น รอรับแสงแดดยามเช้ากัน เต็มลานวัดเลย เจ้าเหมียวเจ้าไก่อยู่ร่วมกันสุขใจ เด็กวัดโป่งชัย ออกมาเล่นกันละเดินเล่นกันแล้ว มีเมียทั้งหลายวันนี้ก็อยู่วัดกันนะครับ หลวงปู่ก็มีภารกิจต้องไปอีกแล้วครับ วันนี้ บ่ายๆจะกลับมาเช่นเดิมครับ อยู่ด้วยกันดีๆนะ มีใครมาก็ต้อนรับนะลูกเด้อ ครับวันนี้ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว ออกมารอรับแสงแดดกัน ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับทางนู้น ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาแล้ว เช้าๆอากาศเย็นสบายดี ช่วงบ่ายๆก็จะร้อนนิดหน่อย ครับขอนำภาพนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ